สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องโจโตอินอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูนะครับ เจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส X Hammer ครับผมวันนี้นะครับ จะมาส่งรถลูกค้านะครับ มีแต่งอะไรให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล เอส X Hammer ในราคานะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ น้องโจไม่ขายนะครับ น้องโจขายในราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผมนะครับ วันนี้นะครับจะมีแต่งนะครับกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้า Ford นะครับ F O R D นะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรอะคริลิกนะครับ สีแดงนะครับ รถสีดำตัดแดงเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่เข้ากันค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนนะครับของ Raptor นะครับ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยและดุดันมากนะครับ ก็มาพร้อมกับกันชนหน้าที่รับกับกันชนหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างครับ ตัวนี้ครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับของ Raptor นะครับ ที่มา soft กับกันชนหน้าได้อย่างลงตัวนะครับ พร้อมนะครับ รัดด้วยยางซุมแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุมแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็น all terrain นะครับ เป็นแม็กของแวมไพร์นะครับ สวยครับ ลายเขากวางครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ จัดได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้พอดีกับซุ้มออกมาล้นซุ้มนิดนึงครับ สวยงามครับ มันดูดุดันนะครับ ดูความแกร่งของ Ford ได้ดีขึ้นนะครับ เจ้าตัว X Hammer นะครับ มี roll bar นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว rack หลังคาของ Hammer นะครับ ตัวนี้ติดมาให้จากโรงงานนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ห้า ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ วางของกลางเต็นท์นะครับ ขนข้าวสารก็ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าอยากทำอะไรขนได้เลยครับ ตัวนี้แข็งแรงครับ ส่วนด้านหลังครับเป็น roll bar นะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar ของ Hammer นะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ Ford นะครับเขาได้ร่วมจับมือกับบริษัท Hammer นะครับ เป็นการผลิตจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าข้างนอกไม่มีขายนะครับ มีขายเฉพาะ Ford นะครับ ที่ติดมากับตัวรถนะครับ ส่วนด้านหลังครับผมด้านหลังตัวนี้จะใส่ครอบนะครับ ครอบฝาท้ายนะครับแบบ F O R D นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบสีดำนะครับ ด้วยอะคริลิก Ranger สีแดงนะครับ กล้องหลังยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ไม่มีดัดแปลง ไม่มีตัดขอบนะครับ กล้องหลังก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ โทรหาน้องโจได้เลยนะครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สองสองสี่ สองหกห้าสาม นะครับ น้องโจโตอินนะครับ รอดูอยู่นะครับ รอลูกค้าที่ดู YouTube ของน้องโจอยู่นะครับ โทรมาหานะครับ มีสิทธิพิเศษให้มากมายนะครับสำหรับลูกค้า YouTube นะครับที่โทรมานะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ